กับช่างเกมนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อะไรสดให้ เอฟ ซี มึงนะครับห่างหายไปโดนนะครับรถเขาหลายคันครับพี่น้อง นะครับ เอาเขามาก่อนครับ เดี๋ยว มึงบรรยากาศครับ บรรยากาศหน้าร้านนะครับ พี่น้อง หน้าร้านช่างเกมนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ <coughs> เอามาพี่น้อง เอาเอาเมืองไปเดียวละกันนะครับ เอาสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกทุกคนนะครับเด้อที่เขามานะครับ เอาเมืองไปน้ำกันพี่น้อง กล้องอาจจะซ้ายไปหน่อยนะครับ นี่นะครับรถเขามาหลายๆคันนะครับ มีแต่รถสวยๆพร้อม ผู้ใดเขามาก่อนได้ก่อนนะครับ เด้อ นะครับ เอาสวัสดีนะครับ สวัสดี เมืองพี่น้องเมืองคุณ เอา เอามึงไปน้ำกันครับคุณอันหนึ่งกำลังเปลี่ยนไม้วัสดุยางนะครับ คุณ บ้านนานี่ยกออกมานะครับเปลี่ยนไม้เบิดสุยางนะครับ พี่น้องคุณกำลังเก็บงานนะครับ อ่าสวัสดีนะครับ ผู้ใดหารถคันใดคอมเมนต์มาได้นะครับ พี่น้องเด้อ นะครับเมือง คุณครับทีมงาน นะครับ อันนี้เปลี่ยนคานไม้นะครับ ระบบคานเช็คให้ทุกอย่างนะครับ พวกสีเก็บงานให้นะครับ ผู้ใดมาเดิมๆก็บื้นไปอยากนะครับรถ นะครับ พี่น้อง เอามามึงน้ำกันนะครับ เดี๋ยวผมสิรีวิวไปเทียละขั้นนะครับเด้อพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจจัง อ่า คอมเมนต์มานะครับ เอา คันนี้นะครับเป็น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี เอ้ย แอล สามหกศูนย์แปด ธรรมดานะครับ ตัว ดี ที นะครับ พี่น้อง เป็นคานโค้งสีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้สีเดิมทั้งคัน อุปกรณ์สามชิ้นเด้อพี่น้องคันนี้อุปกรณ์สามชิ้นเลย นะครับ เดิมทุกนะครับคันนี้ชั่วโมงพันแปดนะครับพี่น้องชั่วโมงพันแปดเดิมทุกจุดคาร์ดไม่ได้เปลี่ยนนะครับคาร์ดเดิมเด้อพี่น้อง มึง อ่าสวัสดีนะครับคาร์ดเดิมเด้อครับพี่น้องมึง มึงไปกันนะครับข้างหลัง นะครับข้างหลังงามนะครับบ่มีหม่องเยิ่มหม่องหยังเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นพานหา คันนี้นะครับทางเกมเปิดราคาก่อนเลยนะครับ เปิดราคาแค่ สองแสนสองหมื่นห้าพันนะครับ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ พี่น้อง รถงาม บอกว่าแตกรถงามนะครับรถงามเลย เดี๋ยวสิให้รีวิวเทีละคันนะครับ เอาสวัสดีนะครับ สวัสดีสิบห้าคนดูนะครับ พี่น้อง นะครับรถคันนี้เป็นสามหก นะครับ เป็น แอล สามหกศูนย์แปดเด้อพี่น้องเด้อ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ เป็นตาช้างทั้งหมดนะครับ ตาช้างทั้งหมดเลย นะครับ ราคาสองแสนสองหมื่นห้าพันนะครับ พี่น้อง รถสีเดิมคาดเดิมนะครับเชียงเดิมไม่ได้แกะนะครับ ชั่วโมงพันแปดนะครับ ชั่วโมงกิ่งนะครับ เด้อ เอานะครับ มาเมืองขั้นต่อไปพี่น้อง นะครับช่างเกมมีคันคันนี้นะครับเป็น L สามหก ศูนย์แปด เอ พี นะครับพี่น้องคันนี้เครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะครับคลัตช์เดิมเหมือนกันนะครับพี่น้อง คลัตช์เดิมนะครับชั่วโมงกิ่งนะครับชั่วโมงสองพันเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอ่อบอบอแตกนะครับอ่าสวัสดีนะครับสวัสดี หมวกมาเมืองกันหมวกกับบ่แตกนะครับสภาพเช็คให้เรียบร้อยนะพี่น้อง เอามาเมืองไปน้ำกันเด้อครับสนอกสนใจขั้นใดพิมพ์มาบอกช่างเกมนะครับเด้อ นะครับอยู่ร้านเขามีหลายขั้นตอนนี้นะครับ เอามือมือข้างหลังไปน้ำกัน นะครับ ข้างหลังงามเลยนะครับ งามข้างหลังสวยเลยนะครับ มึงงามบ่พี่น้อง ข้างหลังสวยเลยนะครับคันนี้สวยเลย นี่แหละผานเป็นผานสองสองห้าอีนพัดนะครับ เป็นผานใบหานะครับสวยๆโค้งบ่มีเฉียมบ่มีหยัง นะครับโค้งผาน คันนี้อุปกรณ์สามชิ้นด้วยกันเด้อครับพี่น้อง อุปกรณ์สามชิ้นนะครับผมเปิดไว้ราคาไว้สองแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับ เอฟ ซี นะครับ ผู้ใดสนอกสนใจจังติดต่อช่างเกมมานะครับ คันนี้ นี่นะครับ คันนั้นเป็น L สามหก ศูนย์แปด ดี ที อุปกรณ์สามชิ้นนะครับคือกัน คันนี้ก็สามชิ้นคือกันนะครับ เอามือคันต่อไปนะครับคันนี้เก็บงานแล้วนะครับเก็บงานสวยๆพร้อมขายนะครับ เก็บงานสวยๆพร้อมขายเลยนะครับพี่น้อง งามบ่เจ้าว่านะครับ เป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เด้อครับพี่น้องเด้อ สวยนะครับพร้อมใช้เลยยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ อ้าวนี่แหละครับสวยทุกจุดนะครับ ตัวนี้เครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมคลัตช์เดิมบ่ได้แกะนะครับคลัตช์ยังไม่ตัดท่อนนะครับคันนี้ คลัตช์ไม่ได้แกะเครื่องไม่เคยทำนะครับคันนี้ แต่ทำสีให้เรียบร้อยเก็บงานให้สวยๆนะครับหมวกเก็บให้ นะครับชั่วโมงอันนี้นะครับชั่วโมง อ่าหนึ่งพันเก้าแปดสิบห้าชั่วโมงนะครับ คันนี้ เอานี่แหละครับสวยๆมาเมืองเอานะครับผาน ผานเป็นสองสี่หก ปีที่พัดนะครับเป็นผานเป็นผานของมันเด้อครับพี่น้องมึงน้ำบ่เจ้าว่า นะครับนี่แหละ สวยนะครับ รถ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ก็ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับอุปกรณ์สามชิ้นราคาผมเปิดไว้ที่ สี่แสน สี่หมื่นห้าพัน นะครับสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน เด้อครับพี่น้อง นี่ ตาช่างทั้งหมดนะครับโรตารี่ใหม่นะครับ โรตารี่ใหม่เปลี่ยนฟันให้เรียบร้อยนะครับ เอามามึงคันต่อไปครับ คันนี้เดิมนะครับ เป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับพี่น้องฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อผู้ใดเข้ามานะครับ คันนี้ก็ อ่าราคานะครับ ราคาเปิดไว้ที่ สามแสนเจ็ดนะครับ พี่น้องอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ เปิดไว้สามแสนเจ็ดเครื่องเดิมนะครับ คลัตช์ตัดท่อนแล้วครับคันนี้สามแสนเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเอามึงคันต่อไปนะครับ คันนี้ก็เป็น L สามหกศูนย์แปด พี นะครับเครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะครับ ราคาอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นผมเปิดไว้ที่ อ่ายี่สิบเจ็ดนะครับสองแสนเจ็ดมาเอาไปเลยนะครับ เอามามึงคันต่อไปนะครับ คันนี้เป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ พอทำได้ล่างพอทำอย่างเอาทำบ่ราคา คันนี้ก็มีนะครับ M หกศูนย์ สี่ศูนย์นะครับแล้วคันนี้ก็สวยๆนะครับ ราคาคันนี้ว่าทำเปิดนะครับผู้ใดสนอกสนใจมากก็ติดต่อผมมานะครับ คุณนะครับรีวิวทีละคันเลยนะครับ ผู้ใดสนอกสนใจคันใดติดต่อช่างเกมมาเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ มึงทีละคันเอา เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เช็ค ครับรีวิวให้ในเปียงทีละคันนี่ เอาลงเจ้าวัน อ่ะ เอามามึงไปทีละคันนะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวมามึงไปเทียละขั้นมามึงน้ำกันนะครับเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ นะครับ มามึงไปน้ำกันนะครับ รถสวยๆราคาถูกๆพร้อมใช้นะครับเอา มามึง อันนี้นะครับเก็บงานนะครับ สร้างกำลังเก็บงานเปลี่ยนสิ้นให้ทุกอย่าง ตัวใดพอดีเปลี่ยนให้นะครับ ช่างเขากำลังหรือกำลังทำนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาจอดมึง มึงไปเทียละขั้นนะครับ อ่า อ่า นี่แหละครับคันนี้นะครับดับไปนะ ดับดับดับก็ได้ยินดับดับ อ่านะครับ คันนี้เป็น L สามหกศูนย์แปดนะครับคันนี้เป็นคันโค้งเด้อพี่น้อง หางบ่มีตก รถสภาพนี่สวยเลยนะครับ รถเดิมทุกจุดนะครับเชียงเดิมคลัตช์เดิมชั่วโมงพันแปดนะครับชั่วโมงจริงพร้อม สีอาจสีมีเพิ่นจอดตากแดดนะครับรถใส่งานบ่หนักนะครับ คันนี้ อ่าอุปกรณ์สามชิ้นผมเปิดไว้แค่สองแสนสองหมื่นห้าพันนะครับต่อรองได้นิดหน่อยนะครับคันนี้สวยๆเอารีวิวให้เพิ่นนะเรียนไปเรียนมามุนหอนบ่ คันนี้ปีเกิดปีห้าหกนะครับพี่น้อง สวยเลยเอามามึงไปนำกัน คุณ เอา อ่า ครับสวย ป้าคันอื่น อ่า <coughs> นะครับ ผู้ใดสนอกสนใจคันใดจังติดต่อช่างเกมมานะครับ หรือพิกัดผมกะตั้งอยู่บ้านดงน้อยอำเภอเสวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เอามาเมืองขั้นต่อไปนะครับ พี่น้อง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้รถไปก่อน อ้าว รถคันนี้นะครับ เป็น L สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับพี่น้อง รถเครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะครับ ตัวนี้บ่มีหม่องแจ๊ะหม่องหยังเลยนะครับ รถสวย นะครับ เอา เดี๋ยวทีละขั้นเอามึงทีละขั้นนะครับ มึงไปน้ำกันทีละขั้นนะครับ พี่น้อง ว่างามบ่ มึงโหลดมึงนะครับ สีสันรับชมน้ำกันนะครับ อยู่จังหวัดใดคอมเมนต์มาบอกให้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี อยู่จังหวัดใด คอมเมนต์มาบอกช่างเกมเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ นี่นะครับ รถคันนี้เป็น L สามหกศูนย์แปด เอส พี จดทะเบียนปีห้าเจ็ดนะครับ รถเครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะครับ ชั่วโมง สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงน้อยเด้อครับพี่น้อง ยางประมาณยางใหม่เลยนะครับ ดอกยางสวยๆนะครับ อุปกรณ์สามชิ้นคันนี้ผมเปิดไว้ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเอา นะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี ผู้ใดสนอกสนใจพิมพ์มาบอกเลยนะครับชมอยู่จังหวัดใดพิมพ์บอกผมเด้อครับเด้อนะครับ เอาเดี๋ยวต่อไปจะให้อ้ายผมเรียนในมึงนะครับ มึงระบบเชียง โอ้คักคักคักเอาพอพอบีบแกนะ บีบแกวะ อ่า นะครับ เอฟ ซี ผู้ใดสนอกสน ออกนะครับ รถสวยๆพร้อมใช้งาน เอา นี่นะครับ พ่อพ่อ พอละ เอาซ้ำนี่ก่อนว่า ก่อนแดดแล้วนะครับผู้ใดสนอกสนใจจังติดต่อช่างเกมมานะครับสิรีวิวให้มึงเทียละคัน นะครับเอา กันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อผู้ใดคอมอยู่คอมเมนต์อยู่จังหวัดใดก็คอมมาบอกนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับ เอา สวัสดีครับ